สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับก็ EP นี้เป็น EP ที่จะต้องมาพูดคุยกันในประเด็น คลิปแรกนะครับคลิปแรกพอดีว่า หลังจากที่ทำไปแล้ว2คลิปนะครับก็เลยตัดสินใจว่ามาทำคลิปพิเศษคลิปนี้เป็นคลิป นั่งพูดนั่งคุยกันนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงมูลเหตุจูงใจที่ อยากจะกลับมาทำคลิปนะครับ แต่ หลังจากทำไปแล้วเนี่ย แล้วก็ได้เห็นข้อความได้เห็นMessenger นะครับได้เห็นหลายๆอย่างที่พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่คอยให้กำลังใจติดตามกันมา ส่งมาให้เนี่ยนะครับรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร รู้สึกมีความ ผิดรู้สึกมีความละอายแก่ใจนิดๆนึงนะครับอยู่ในใจก็ จากที่ลงคลิปไปนะครับ เอาเป็น ท่านแรกเลยนะครับท่านแรกหลังจากลงคลิปไปปุ๊บนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่คงจะรู้ว่าเป็นใครเนาะ ที่เขียนมาประโยคนี้นะครับ ท่านแรกนะครับก็เขียนว่าติดตามครับนะฮะก็ ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ไปดูย้อนหลังว่าเราติดตามกันเมื่อไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วใน YouTube เนี่ยสามารถดูได้ว่า คน user เนี้ยติดตามกันมาเมื่อไหร่นะครับแต่เห็นข้อความนี้ขึ้นมาปุ๊บรู้สึกอย่างแรกคือรู้สึกได้กำลังใจก่อนนะครับรู้สึกได้กำลังใจรู้สึกว่าอย่างน้อย ทำคลิปออกมาอีกครั้งหนึ่งก็มีคนดูมีคนติดตามนะครับมีคนคอยที่จะ ดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมก็ได้ตอบไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ที่2นะครับบอกว่า ภูระเบิดกับภูปีกนกนะครับใช่ตัวเดียวกันไหมนะในคลิปแรกเนี่ยนะครับผมทำคลิป นะครับผมทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เนาะต่อจากคลิปที่เรานั่งพูดคุยกันตรงนี้นะครับ ว่าภูปีกนกกับภูรอบอนะผมใช้คำว่าภูรอบอเพราะว่า ถ้าพูดคำว่าระเบิดบ่อยๆนะครับเดี๋ยว เขาจะไม่ดันฟีดให้นะครับเพราะว่ามันเป็นคำต้องห้ามนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเห็นหลายๆช่องเห็นหลายๆยูทูบเบอร์นะครับก็จะใช้คำว่าภูรอบอตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ภูรอบอแล้วก็อ๋อมาดูเรื่องของฟีดเรื่องของการดัน คอนเทนต์อะไรเงี้ยเขาไม่ให้นะครับ แต่ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คนต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็น FC กันนานนี่ผมจำได้นะครับเขาเขียนว่า อัปเดตเรื่อยๆนะครับ FC คนรักต้นไม้นะครับอันนี้ก็คือแบบ ก็เอาละตอนนี้นะเริ่ม รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่ก่อนหน้านี้ คิดเองตัดสินใจเองแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือเปล่านะ หรือว่าเรามองโลก ในมุมที่เห็นแก่ตัวมากเกินไป หรือว่าเรา ไม่ซื่อสัตย์กับ <coughs> พี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วมา ท่านนี้ครับ <laughs> ที่เป็นข้าราชการเนี่ย inbox คอมเมนต์มานะครับ ให้ความเห็นมาตอนช่วงเช้า ของอีกวันหนึ่งท่านเขียนว่า ป้าคิดว่า MM ก็หมายถึง Mister M นะครับ คงเบื่อต้นไม้ไปแล้ว จากคือหมายความว่าคุณป้าเขาคงคิดว่าผมเบื่อต้นไม้ไปแล้วเลยไม่ได้ทำคลิปอีกอะไรเงี้ยครับ จากที่ป้าเคยดูคำแนะนำตั้งแต่ยังไม่เกษียณ จนเกษียณโอ้โหอันนี้หมายความว่า ติดตามผมมาตั้งแต่2ปีแรกที่ผมทำนะครับผมทำ คลิปเกี่ยวกับ ต้นไม้เนี่ยตั้งแต่ปีที่เป็นโควิดคือปีที่ผมเริ่มทำต้นไม้คือปี64นะครับปลายปีถ้าผมจำไม่ผิดนะปลายปีผมเริ่มทำคลิป นะครับเริ่มทำคลิปแนะนำการปลูกแนะนำ ใช้วัสดุอะไรพวกนี้นะครับ แล้ว ท่านก็เขียนไปอีกว่า จนท่านน่ะมีต้นไม้อ่ะ จนผมอ่ะมีต้นไม้อยู่เต็มข้างบ้านแสดงว่า คุณป้าดูทุกคลิปแน่นอนจนรู้ว่าผมเนี่ยสร้างโรงเรือนเล็กๆนะครับที่เก็บต้นไม้ไว้ข้างบ้านนะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าผมชอบรีวิวบ่อยๆถ้า ช่วงไหนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็จะ <laughs> พาไปดูไม้ว่ามันเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ ป้าก็ได้เขียนว่ายัง รอคำแนะนำและความรู้จาก Mister M อยู่เสมอขอให้อัปเดตอยู่บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นเหตุที่ คุณป้าเป็นเหตุทำให้ผมจะต้องมาทำคลิปนี้บอกเลยว่าคุณป้าเป็นคนที่ทำให้ผมต้องมาทำคลิปนี้เหมือนกับการมาแถลงข่าวแก้ตัวอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งอันนี้ก็คือ FC กันแบบ ทุกๆครั้งที่ พี่ท่านนี้รู้ว่าผมหมดกำลังใจเงี้ยพี่เขาก็จะโผล่มาครั้งหนึ่งแต่เขาดูผมก็รู้ว่าเขาดูผมมาตลอดนะเขาก็เขียนว่าสวัสดีครับพี่คิดถึงนะครับอย่างเงี้ย คือพี่คนนี้จะเป็นคนที่คอยติดตามให้กำลังใจพูดคุยกันมาตลอดเงี้ยนะครับ ก็เลย เป็นคอนเทนต์ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือว่า จะมาบอกพี่ๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเลิกทำคลิปไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเลิกนะที่ผมหยุดไปชั่วคราวเนี่ยในเรื่องของการทำคลิปเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรื่องของเวลานะครับ คือตอนนี้ผมทำงานที่มหาวิทยาลัยนะครับราชมงคลล้านนาเชียงรายนะครับ หลังจากที่มันหมดโควิดแล้วมันก็มาเปิดภาคเรียนปกตินะครับ ฉะนั้นแล้วมันก็มีการเรียนการสอนการดำเนินกิจกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวผมโดยตรงผมก็ต้องไปทำตรงนั้นเพราะเป็นอาชีพหลักเป็นงานหลักนะครับ และ2นะครับเวลามันลดลงนะครับเวลามันน้อยคือ ตีห้าก็ต้องตื่นแล้วอย่างเงี้ยครับตีห้าตื่นมาปุ๊บเอาเด็กๆลูกๆนะครับเตรียมตัวอาบน้ำไปส่งไปโรงเรียนทานข้าวนะครับ ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บมาดูต้นไม้ก็ไม่มีเวลาแล้วครับพี่ๆเพื่อนครับไม่มีเวลาแล้วมาดูต้นไม้เสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงาน เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทำงานบางวันถ้าเลิกเช้าก็ดีหน่อยแต่ถ้าบางวันเลิกค่ำอย่างเงี้ย นะครับก็ไม่ได้ทำอะไรละกลับบ้านนะครับทำหน้าที่ แต่ถ้าวันไหนเลิกเช้าหรือว่าจำเป็นจะต้องไปจริงๆก็คือต้องกลับไปดูไม้ที่โรงเรือนนะครับที่บ้านของตัวเองนะครับไปดูไม้ที่โรงเรือน มันก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับและอย่างที่4นั่นก็คือเรื่องของ YouTube นี่แหละนะครับเรื่องของ การ ดันช่องเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะครับพี่วินเพื่อนเมื่อก่อนเนี่ยช่วง2ปีแรกที่ทำเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องของการทำคลิปต้นไม้เนี่ยYouTube ดันให้มากเลยดันให้มากๆเลยเพราะว่าอย่างน้อยคือแต่ละคลิปของผมเนี่ยค่อนข้างไม่ต่ำกว่า1,000 วิว สักคลิปเลยนะครับจะขึ้น1,000 วิวทั้งหมดเลยนะครับ บางคลิปขึ้นหมื่นบางคลิปขึ้นแบบ 50,000 เลยเนี่ย แต่พักหลังๆมาเนี่ย YouTube มีข้อจำกัดเยอะนะครับ มันก็เลยลดเรื่องของโฆษณาอะไรเราไม่คงไม่ได้อยู่ในกลุ่มของโฆษณาผู้ติดตามเนี่ยมันก็ลดแล้วก็วิวก็น้อยลงแล้วก็ ที่สำคัญจริงๆนั่นก็คือรายได้จากการทำคลิปเนี่ยมันลดลงนะครับลดลงแบบ คือพูดตรงๆคือมันไม่คุ้มค่ากับการที่ผมจะต้องมานั่งทำคลิปเสียเวลาแบบไม่ใช่คำว่าขอโทษนะครับไม่ใช่คำว่าเสียคือต้องใช้เวลากับการทำคลิปนะครับถ่ายคลิปเนาะ1คิดคอนเทนต์2ถ่ายคลิป3ตัดต่อนะครับ4โพสต์อย่างเงี้ยนะครับหลายขั้นตอนมากทำเองทั้งหมดนะครับแต่ก็บางทีก็จะมีแม่บ้านมาช่วยถ่ายให้อย่างวันนี้ก็มีแม่บ้านมาช่วยถ่ายให้แต่ปกติแล้วผมจะถ่ายเองเพราะว่าเวลามันมีน้อยนะครับเวลาแม่บ้านเขาก็เป็นคุณครูเขาก็ไปสอนหนังสือเวลาก็มีน้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วเวลากลับมาถึงบ้านเงี้ยมันก็ค่ำมืดแล้วเงี้ยครับมันก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอีกนะครับ ก็เลยหยุดไปนะครับหยุดไป โดยคิดถึงแต่ตัวเองนะครับคิดถึงแต่ตัวเองแต่ถามว่าผมหยุดเรื่องต้นไม้ไหมผมไม่หยุดนะครับ ผมซื้อต้นไม้เข้าเกือบทุกเดือนเลยนะครับแล้วก็ ยังขยายพันธุ์นะครับ ยังขยายไปเรื่อยๆ ก็ ทั้งคนในบ้านทั้งคนรอบตัวถามว่าขยายไปแล้วเอาไปทำอะไรขายได้ไหมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้มองเรื่องของการขายนะตอนนี้นะผมมองเรื่องของการมีจำนวนนะครับ ผมมองเรื่องของการมีจำนวน อยากให้มีจำนวนเยอะๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเบอร์ม้าของผมเนี่ยนะ คือที่โรงเรือนนะครับ ที่ถ่ายให้คลิปดูที่คลิปที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ร้านเนี่ยนะครับ ผมว่ารวมกันน่าจะมีอยู่ประมาณได้200ต้นละนะครับ กับเบอร์มาร์กนะฮะ แต่ก็ยังไม่หยุดนะ ผมก็พยายามตัดเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมี คือมันมีให้ตัดปุ๊บผมก็ตัดเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะ เร่งทำจำนวนนะครับทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่มีพี่ๆเพื่อนๆหรือใครสนใจ อยากจะได้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะได้มีจำนวนให้เขาไปเลย ไม่ต้องแบบว่า มานั่งรอทำจำนวน เพราะว่าเบอร์มาร์กเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวแล้วได้จำนวนไม่ใช่นะครับ เบอร์มาร์กเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกันนะ ก็ หลังจากที่ช่วงนี้มันว่างนะครับ ว่างมากขึ้นเนาะเพราะว่า เอาเหตุผลง่ายๆเลยคือเด็กก็จะสอบแล้วแหละครับ อีก2สัปดาห์เด็กจะสอบแล้ว มันก็ปิดคอร์สอะไรกิจกรรมอะไรมันก็หมดไปละ นะครับ ผมก็เลยว่างแล้วก็กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยที่โพสต์ไปเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห ผมนี่เอาเปรียบกับพี่ๆเพื่อนๆเหลือเกิน แล้วก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับพี่ๆเพื่อนๆเนาะที่จริงผมก็มี FC เนาะก็เรียกพี่ๆเพื่อนๆได้ว่าเป็น FC แบบได้เต็มปากเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เขาเรียกว่า จำเป็นจะต้องมาทำคลิปนี้นะครับจำเป็นจริงๆว่าจะต้องมาทำคลิปนี้ และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือว่า ผมจะบอกว่ายังไงดี มันจะพูดประโยคนี้ยังไงดีครับ คือ ผมเนี่ยนะ เวลาผมทำงานหรือผมว่างเนี่ยนะครับ ผมจะเปิดคลิปต้นไม้ดู คลิปของพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ดูนะครับ แต่พักหลังๆมาเนี่ย ผมไม่เห็นพี่ๆเพื่อนๆเขารีวิวเรื่องของต้นไม้ รีวิวเรื่องการให้ความรู้ รีวิวเรื่องของพันไม้ความสวยงามไม่มีเลย พักหลังๆมา ยูทูบเบอร์ทุกคน ที่ ทำ YouTube กลายเป็นแบบเอาต้นไม้มาขายหมดเลยครับพี่ๆเพื่อนเอาต้นไม้มาขายกันหมดเนาะ เลยไม่มีใครให้ความรู้เลย ผมก็พยายาม search หาว่ามีใครที่ ให้ความรู้เรื่องต้นไม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ หาไม่เจอเลยนะครับ จนทุกวันนี้ต้องไปดูคลิปของฝรั่งครับ แล้วฝรั่งเนี่ยเวลาเขาถ่ายคลิปนะ เขาใช้เวลาในการถ่าย1คลิปเนี่ยขั้นต่ำคือ30นาทีเลยนะครับแล้วก็เขาอธิบายแบบเข้มข้นชัดเจน แบบละเอียดมากอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเช่น Monstera Albo เงี้ยนะ คือแบบอธิบายแบบชัดเจนทุกอย่างเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทีละจุดทีละจุดวิธีเลี้ยงผมก็ว่า ของคนไทยเริ่มไม่มีใครทำละ นะครับไม่มีใครทำละแล้วก็หาดูไม่ได้แล้วที่สำคัญก็คือว่าภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับฟังไปก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอันไหนที่พอได้ศัพท์ก็เข้าใจอันไหนไม่ได้ศัพท์ก็ ไปกับเขาแต่ก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับแต่ก็พอดูรู้ว่ามันน่าจะหมายถึงอะไรนะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อ คงจะมีใครอีกหลายๆคนที่คิดเหมือนผมแล้วก็อยากได้ เวลาอยากได้ความรู้อยากได้สิ่งที่คนอื่นเขามีแต่เราไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยากอัปเดตว่ามันเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็ตกลงกันในที่นี้ว่าเราจะทำคลิปลงให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆเป็นลักษณะของการ ทำต้นไม้รีวิวทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรื่อยไปนะครับยกตัวอย่างวันนี้อยากตัดเบอร์มาร์กเนี่ยต้นนี้เห็นไหมครับตัดเบอร์มาร์กต้นนี้อย่างเงี้ย เราก็มารีวิวการตัดเบอร์มาร์กวันนี้มาทำหลักด้านหน้านี่เห็นไหมครับด้านหน้าก็จะมีภูชลุมี อีพีมาเบิลนะครับมีภูลอบอนะครับเงี้ยเราก็มาทำทีละอย่างทีละอย่างวันนี้ตัดใบเขียวตั้งหลักนะ ตัดใบเขียวปักหลัก เบอร์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไม่ดูเวลานะพี่เพื่อนๆเนาะจะไม่ดูเวลา ยืนยันว่าใครที่อยากดูหรือสนใจจริงๆก็จะดูได้เรื่อยๆแต่ถ้าแบบว่าจะเอาแบบ รวดเร็วทันเหตุการณ์ทีละจุดทีละจุดไปเนี่ย Mister M ว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ค่อยได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับก็เลยจะมาแจ้งพี่ๆว่าต่อไปคลิปของ Mister M อาจจะนานนานจริงๆเลยนะครับอาจจะ15นาทีขึ้นไป20นาที30นาทีแล้วแต่เพราะว่า อยากจะให้แบบ เห็นทุกขั้นตอนเห็นทุกวิธีที่ผมทำอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้าย ก็จะฝากสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ บางคนเขาก็มาดูด้วยความอยากรู้บางคนเขาก็มาดูด้วยว่าเอ๊ะมันพูดถูกหรือมันพูดผิดบางคนเขาก็มาดูว่า ไอคนนี้มันมีสาระหรือไม่มีสาระหรือมันพูดไปเรื่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่มีความรู้ด้านเรื่องของต้นไม้ในหลักวิชาการนะครับ ผมพูดผมคุยผมแนะนำด้วยประสบการณ์และวิธีการที่ผมทำนะ อย่างเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับแล้วก็เรื่องวิธีการตัดวิธีการนั่นกันนี่นะครับผมลองเองแล้วก็มันทำได้ผลเป็นแบบนั้นก็ เลยเอามาแนะนำนะครับ ก็อยากจะฝากว่าคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ หรือใครที่มีหลักวิชาการก็สามารถแนะนำผมได้นะ แนะนำเป็นหลักจริงหรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้พิมพ์มาบอกก็ได้ เดี๋ยวผมจะเป็นคนอธิบายให้หาข้อมูลเพิ่มเติมอธิบายให้นะครับ ว่าผมได้ข้อมูลมาแบบนี้แล้วก็ผมจะเพิ่มเติมให้กับพี่ๆเพื่อนก็จะเป็นประโยชน์ทั้งผม แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งกับพี่ๆเพื่อนที่ดูกันนะครับเอาละครับก็คลิปนี้จะมาแจ้งกันแบบนี้ก็แล้วกันว่าต่อนนี้ไปเราจะเจอกันทุกวัน ถ้าวันไหนไม่เจอแสดงว่าผมไม่ว่างจริง ๆนะครับ หรือคลิปในสต็อกมันหมดเนาะคืออาจจะวันสักอาจจะหายไปสัก1วัน2วันนี่ก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับ คืออันนั้นจำเป็นจริงๆ แต่ตอนนี้ก็คือพยายามทำคลิปให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าช่วงไหนว่างก็จะทำไว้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  แต่มันอาจจะไม่เป็นเรื่องแบบทีละจุดทีละจุดอย่างนี้นะ ก็อาจจะทำเป็นรวมๆอย่างที่พี่ๆเพื่อนได้เห็นนะครับ หรือว่าวันนี้พรุ่งนี้เห็นแล้วพี่ๆเพื่อนอยากเห็นคลิปอะไรเพิ่มเติมบอกได้ เช่น ขอดู บอนกระดาษหน่อยมีกี่ต้นอะไรเงี้ยเลี้ยงยังไงปลูกยังไงขอดูแบบ เจาะเจาะไปเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้เหมือนกับพี่ที่ถามมาเรื่อง พลูปีกนกกับพลูรอบอนะ ผมทำให้เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าจะใช้เวลาไป 20 กว่านาทีเลยนะครับ แค่ 2 พลูนี่เองเอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับอ้ออีกสุดท้ายจริงๆ อีกเรื่องนึงนะครับ ตอนนี้ผมทำเพจเนาะทำเพจแล้วก็ผมก็เอาคลิปพวกนี้ไปลงในเพจด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปสวยๆลงในเพจให้นะครับ แล้วก็ผมมี แอปดำก็คือแอป TikTok นะครับ ผมก็เอา คลิปพวกนี้ไปตัดซอยย่อยแล้วก็เอาไปลงนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เล็กๆ หรือคลิปสั้นๆนะครับ ลงใน TikTok ด้วยก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ Mister M นะครับ Mister M ส่วนเพจชื่อ BM Pan เนาะโอเคนะครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ